YorYing ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ Makeup Artist นะคะและ Hair Stylist อนาคตในการทำงานของพวกเขาคืออะไรในวงการบันเทิงนะคะ หนังและโฆษณานะคะ วันนี้เดียนมีกูรูของประเทศไทยนะคะ เป็นผู้ที่มีความชำนาญในการทำงานนะคะ กับคนนะคะระดับ international มาเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังหรือเรื่องของละครหรือโฆษณานะคะ ต้องเป็นนะคะพี่ป๊อกเชลซีในการที่ทำผม Final Touching ทั้งหลายแหล่นะคะ และเธอก็ London Connect นะคะออนไลน์กันตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ 60 กว่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังแจ๋วอยู่เลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะมาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานนะคะ และก็บอกเลยนะคะว่า 60 กว่าเธอยังแจ๋วได้นะคะ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียนี่เธอเป็น number one เลยทีเดียวนะคะ ในทุกโซเชียลมีเดียนะคะ เธอเล่นเธอใช้ในการทำงานหมดเลยทีเดียวนะคะ คุณป๊อกเชลซีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะชีวิตต้องติดเทรนด์ค่ะ วันนี้คุณอายุ 50 คุณอายุ 60 คุณบวกเข้าไปค่ะ คุณจะอยู่ไปอีก 20-30 ปีนะคะ คุณต้องมีธุรกิจและชีวิตการงานนะคะ เล็กๆ น้อยๆทำได้ไม่เหนื่อยนะคะ ต้องใช้โลกออนไลน์นะคะ นี่คือสิ่งที่อนาคตมันไล่ล่าเรามาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทางออกที่คุณต้อง take action ทันทีนะคะ 490 บาท วันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณนะคะ ลงทะเบียนได้ทันทีเลยค่ะ
11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจ ที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน
พี่ป๊อกเชลซีสวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ผู้นำตัวจริงนะคะ ด้านของผลงานอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่างานโฆษณา international นะคะ ต้องมาที่นี่เลย วันนี้ค่ะพี่ป๊อกขาจะขออนุญาตมาเรียนให้พี่ป๊อกเนี่ยนะคะได้ช่วยให้เป็นวิทยาทานนะคะกับวงการ Makeup Artist แล้วก็ Hair Stylist ของประเทศไทยนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการงวยงงว่าต่อไปใน future ในอนาคตของฉันเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรนะคะ และคราวนี้ให้พี่ป๊อกบอกหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองนอกในอังกฤษผู้นำเนี่ยเขาทำยังไงเรียนเชิญค่ะพี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับช่างแต่งหน้าช่างทำผมเนี่ยหรือนางแบบเนี่ยมีส่วนสำคัญที่สุดในวงการของธุรกิจแฟชั่นนะฮะโดยเฉพาะ เมคอัพหรือช่างผมเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดมากที่สุดคือใกล้ชิดมากที่สุดคือช่างแต่งหน้านะคะคือช่างทำผมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอุปกรณ์อะไรต้องสะอาดหมดทีนี้ วิธีเราเรียกว่า new normal ของ working เนี่ยมันมีมาตั้งร่วมปีแล้วตั้งแต่เริ่มระบาดแล้วเพียงแต่ประเทศไทยเราไม่มีใครทำ นะฮะในเมืองไทยเนี่ย พี่ก็รับหนัง Netflix หรือหนัง Hollywood หลายหลายหลายเจ้าที่จะมาถ่ายทำในประเทศไทย นะฮะเพราะช่วงนั้นเราก็เป็นช่วงที่เราไม่ค่อยมีโควิดแล้วสักประมาณสัก 6-7 เดือน 8 เดือนที่แล้วนะฮะทุกๆคนมาที่นี่เขาก็จะมีการส่งพนักงานของพี่เนี่ยไปตรวจ หรือตัวพี่ไปตรวจก่อนนะฮะที่โรงพยาบาลกรุงเทพฮะแล้วก็เริ่มทำ ผมไม่ว่าจะเป็นสีผมหรืออะไรก็แล้วแต่จะมาเนี่ยเขาจะรู้ว่าการทำสีผมเนี่ยมันมีไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ฉะนั้นถ้านั่งไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะฆ่าเชื้อโรคในของมันของตัวมันอยู่แล้วอะฮะทีนี้ในยุโรปหรือ
อ๋อค่ะ
ในยุโรปหรือในอเมริกาหรือในปารีสเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเรื่องทำสีผมเลยเพราะว่าเขารู้ว่า
อืม
ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ kill ไวรัสนะฮะมันไม่มีปัญหาแต่เรื่องแต่งหน้าหรือนวดหน้าเนี่ยค่อนข้างจะ concern นิดนึงนะฮะหรืออะไรที่เป็น needle ต่างๆเนี่ยที่ได้แก่ ฟิลเลอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกให้ฟิลเลอร์หรือทำหน้าอะไรเนี่ยนะฮะของเราเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
aesthetic นะฮะแต่ของเราเนี่ยไม่ทราบว่าสาธารณสุขไทยเรามันไม่ใช่อินเตอร์อย่างเมืองนอกอย่างเมืองนอกอย่างร้านพี่เนี่ยก็เป็น aesthetic ได้เพราะว่าพี่จบ college แล้วมีใบนะฮะหรือจบ university มีใบก็เหมือนกับเป็นผู้ช่วยแพทย์อย่างหนึ่งฉะนั้นก็จะทำโบท็อกฟิลเลอร์ทุกอย่างได้หมดแต่ของเราก็ไปรวมเป็นกลายเป็นคลินิก
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากในประเทศเราเคยถามสาธารณสุขไปหลายหนแล้วว่า
อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ยังไม่ทราบเหตุผลว่าทำไม นะฮะ แต่ในยุโรปเนี่ย aesthetic เนี่ยเราเรียกว่า beautician เนี่ย aesthetic นี่อยู่ด้วยกันนะฮะฉีดหน้าฟิล
ค่ะ ค่ะ
เลอร์เนี่ยเขาก็ต้องป้องกันนะฮะ ทีนี้เราจะพูดว่าการตรวจเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลเราก็ดีในการที่ว่าเราถ้าต้องสงสัยแล้วเราไปตรวจเลยนะฮะแล้วก็มีการ
ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อคนเยอะมากเนี่ยเราจะติดเชื้อไหม อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยนะฮะทีนี้ซาลอนในเชิงสวยเนี่ยในยุโรปเนี่ยพวกเพื่อนที่ทุกคนเนี่ยเขาจะใช้
อืม อืม
test กันหมดแล้วคือทุกคนมี test ประจำร้าน
อืม
อันนี้นะฮะขอได้มันเป็น National Health NHS นี่ก็คือประกันสังคมของไทยเราได้ทราบว่าสมัยก่อนรัฐบาลใครก็ไม่ทราบน่าจะเป็นของคุณสุดารัตน์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เคย ไปเอา NHS หรือ รักษา30 บาทมา จากประเทศอังกฤษคือ
อาค่ะ
นะฮะอันนี้
อาค่ะ
เราก็ไปตามร้านบูธหรืออะไรก็แล้วแต่บอกว่าเรา
ค่ะ
ขอเครื่องไปตรวจเองเพราะว่าประชากรเขาเยอะ
ค่ะ
เขาคงทำให้ไม่ได้อย่างเรา
ค่ะ
เรานี่ก็คือเสริมสวยเราก็จะวิ่งไปให้คนเขาตรวจเนี่ยบริเวณนั้นก็มีคนต้องเยอะต้องแยะมันก็ติดกันหมดสิฮะใช่ไหม
ค่ะ อาค่ะ
เพราะว่าเชื้อ มันยากมากทีนี้เสริมสวยทั่วไปเนี่ย เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยอังกฤษเนี่ย ปิดไปตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปิดหมดเลยนะฮะทุกอย่างปิดหมดเลย shutdown แบบ shutdown จริงๆไม่ใช่ shutdown แบบเรามานั่งกินข้าวได้หรือทำผมได้เลยนะเขา shutdown เลยค่ะแล้วเขาจ่ายเนี่ยผู้ประกอบการรายเล็กก็คือ รายย่อยๆรายที่มันแบบไม่ใช่ big business ใหญ่ๆเขาก็จะไม่อุ้มนะอย่างเป็นโลโก้แบรนด์ใหญ่ๆนี่เขาไม่อุ้มเขาจะอุ้มแต่แบรนด์ที่แบบพวกเราอ่ะ
อืม อืม
พวกกลางๆ
SME เป็น SME อืม
เขาจะอุ้มแบบนี้ก็คือจ่ายทั้งหมดเนี่ยอย่างผู้เพื่อนพี่เนี่ยได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ 500,000 ได้เดือนละ 500,000
500,000 บาท
6 เดือน 7ใช่ค่ะ
500,000 บาท รวมกันรวมกัน
จ่าย แล้วก็ใช่ค่ะแล้วคนไหนถ้ามีเงินเดือนนะคะอย่างเดือนหนึ่งเนี่ยได้
อืม
อาทิตย์ละ 2,000 ปอนด์เขาก็จ่ายอาทิตย์ละ 2,000 ปอนด์4อาทิตย์ค่ะ
อืม
เขาจ่ายทุกคนนะ
ค่ะ โอเคเยี่ยมเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องแปลกที่เราได้เรียนรู้นะคือหนึ่งแม้กระทั่งลูกค้าเข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าพาเชื้อมาหรือเปล่าไม่รู้ you test ก่อนนะจ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าโอเค you โควิดฟรีแล้วก็ค่อยให้บริการไม่ใช่เฉพาะช่างอย่างเดียวนะคะปลอดภัยทั้งสองฝ่ายโอ้เยี่ยมเลยนะคะค่ะ
ใช่ นี่อันนี้อยู่คนเดียวก็เลยใช้มือเปล่าเพราะมือมันสะอาดต้องคอยล้างมือให้สะอาดที่สุดนะแล้วก็ล้างน้อยตามซอกแล้วก็อย่าใส่เครื่องประดับเราจะใช้ถุงมือก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถุงมือยางนี่ก็ค่อนข้างจะโอเคและสะดวกนะฮะแต่ว่าอันนี้
อืมค่ะ
test ตัวเองอ่ะตัวเอง test เองไอ้ test self test เนี่ยจะ test ให้เด็กหรือให้ลูกให้หลานอยู่ที่บ้านได้เขาให้1เซตเราก็มาทำ test เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วในอังกฤษทุกคนฉีดวัคซีนไปแล้วยอดลดลงแล้วเหลือติดวันละพันกว่าคนเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทุกคนกลับไปเนี่ยก็ต้องใช้ไอ้นี่ test อาทิตย์ละหนหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะเขาก็จะมีให้ทั้งหมด6ชิ้นในนี้ก็มี
ค่ะ อืม
stick ที่มันเป็นทิ่มเข้าไปที่ในจมูกหรือปากนะคะแล้วก็ไอ้
ค่ะอ๋อปากก็ได้เหรอคะปากก็ได้เหมือนกัน
ปากได้ค่ะก็ลงไปเลยลึกๆแต่ระวังถ้าคนไหนมีทอนซิลก็ไม่ต้องปากก็ได้จมูกก็ได้ข้างเดียวนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เราจะ
ค่ะ
self test เนี่ยออกมาก่อนนะคะ
อืมค่ะ
เริ่มต้นแล้วเอา self test มาวางก่อนพื้นผิวตรงที่เรา
พี่ป๊อก
ก็ต้องทำความสะอาด
เชิญ ค่ะ
ให้ clean ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะไอ้นี่ clean ไปแล้ว
อ๋อพื้นผิวหมายความว่าบนโต๊ะเต๊อะอะไรที่เราใช้อยู่ใช่ไหมฮะอ่าค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ทำเนี้ยมือสำคัญคือต้องสะอาดมากแล้วก็ต้องปิดแมสปิดอะไรนี่ค่ะคือตัว test เห็นไหมคะ
ค่ะ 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 อืม
อย่างที่สองเรา
ค่ะ
เอาไอ้ cap นี้มาก่อน
ค่ะค่ะ
หลอดผสมจะให้มา1หลอดนะคะ
ค่ะ
หลอดผสมเสร็จแล้วไอ้ตัวน้ำยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำยานะคะ
อ๋อเห็นไหมคุณผู้ชมโอ้โหนี่มีมาครบทุกอย่างเลยเรียบร้อยเลยนะ
เขาให้ค่ะแล้วใครไปเขาก็ให้เขามีเยอะมากพอเปิดมาปั๊บ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วไม่ใช่คาไว้อย่างนั้นนะคะเพราะว่าพวกนี้มันโดนอากาศนะคะ
อืม
คุณขาคุณก็ต้องค่ะ
อืม
ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มา
ค่ะ สำลีใส่มา
ตัวที่จะเข้าไปควานเดี๋ยวขอล้างมือ
ค่ะ
กลัวมาก
นะ นี่ระหว่างที่พี่ป๊อกรอมาด้วยนะพี่ป๊อกคราวนี้เนี่ยนะที่กลับมาอีกนิดนึงนะคือที่ตอนนี้เนี่ยก็เลยคิดว่านะคะพวกบรรดา MC พิธีกรนักอ่านข่าวศิลปินดาราทั้งหลายแหล่เนี่ย
ที่จะขึ้นเวที
นางควรจะต้องมี makeup set ของนางเองป่ะ
อังกฤษต้องทิ้งทุกคนนะคะหรือหนังฮอลลีวูดหรือหนัง Netflix อะทุกคนในทีมงานที่จะต้องเข้าฉากในวันนั้นจิ้มจมูกจิ้มปากหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมคือต้องดูหมดจิ้มจิ้มหมายความว่าต้อง
ทุกคนต้อง คือเป็นละครเรื่องนึงอะค่ะเพราะเพื่อนทำละคร
test หมด อ่า
ก็จิ้มจนแบบนางบอกก็เจ็บจมูกไปหมดละ
เออคือต้องดูหมดทุกวัน
นาง แบบ ทุกวันค่ะ ไม่มีเว้นนะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยบางทีเนี่ยจิ้มวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปถ่ายก็มีไม่ได้
อืม อืมอืม
อย่างนั้นเพราะว่า test พวกนี้มัน
อืม
จะ rapid นะคะ มันจะมีสองด้านนะ
ค่ะ
เราเอาด้าน
อืมค่ะ
อันนี้ด้านแข็งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาด้านนิ่ม
ค่ะ
นี้เราฉีดก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่ป๊อกต้องเร่งหน่อยนะพี่เวลาใกล้จะหมด <laughs> เหลืออีก3 นาทีใช่ไหมมาปุ๊บเลยนะฮะสัญญาณค้างนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะ
โคนอะไรนะฮะแล้วเรา ถ้าเรามีน้ำมูกหรือมีอะไรเนี่ยเราก็สั่งน้ำมูกซะก่อนนะคะ สั่งน้ำมูกให้มันไม่ แต่ไอ้นี่ไม่มีเราแห้งแต่ถ้าบางคนมีก็
อืม
แล้วเราก็ทิ้งเข้าไปค่ะ
ค่ะ
หมุนหมุน10 หมุน
<laughs> เออมาดูท่าประมาณนี้เลยใช่ไหม นี่เลยนะคะอ้าวเดี๋ยวระหว่างนี้จะขอวิดีโอพี่ป๊อกมาประกอบนี่นะดูท่านะคะ
แล้ว
คุณผู้ชมคุณฟังนี่นะคะ
โอ้
ค่ะ
แสบตามากเสร็จนะคะแล้วเราก็เอาอันนี้นะ
อืม ค่ะ
เปิดออกค่ะ
ค่ะ
เปิดที่เราไว้ตะกี้อะค่ะ ปิดไว้แน่นมากเอาลงไปคนค่ะ คนเลยค่ะคนให้แบบ เต็มๆค่ะนะ โอ้ น้ำตาร่วง
อืม
มันต้องลึกนะคะต้องคนเข้าไปลึกๆเนี่ยคนให้มันเต็มที่เลยนะคะ คนสักพักหนึ่งอะค่ะไม่ต้องรีบนะคะ คนให้เชื้อมันแบบ อยู่ในน้ำนี่ จัว 3 second นะคะ
2-3 วินาที
อ่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้เราเขาจะมีถุงdisposal ใส่ให้นะคะ
อืม
ว่าทำเสร็จแล้วต้องทิ้งมันมีที่ทิ้งค่ะและอย่าทิ้งในเวลานั้นทิ้งใน48ชั่วโมงนะคะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็ทิ้ง48 ชั่วโมงเพราะว่า
เพื่อให้เชื้อมันตายก่อน
เดี๋ยวมันจะไปแพร่
อ๋อคือเก็บเอาไว้ให้เชื้อมันตายก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็ เอาอันนี้ ใส่ไปในช่องที่เป็นตัว S นะคะ แล้วก็เอาเวลาตั้งเอาไว้30 second
อืม
ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นเองถ้ามันขึ้น2ขีดก็คือคุณเป็นขึ้นแค่ขีดเดียวไม่ติดค่ะ
อ่าถ้าเกิดสองขีดเลยก็แจ็คพอตโป๊ะเชะเลย
เริ่ม ได้
ค่ะ
แค่นั้นเองไม่มีอะไร30นาทีค่ะ
ค่ะพี่ป๊อกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในขออนุญาตให้พี่ป๊อกช่วยแนะนำสรุปให้ฟังหน่อยนะคะว่า Makeup Artist เนี่ยนะคะกับ Hair Stylist เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเตรียมเลยเนี่ยค่ะคืออะไรคะพี่
สิ่งที่ควรเตรียมเลยก็คือฆ่าเชื้อค่ะทุกอย่างที่ฆ่าเชื้อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามีแสงก็มีนะคะเราเรียกว่า UVC นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดคือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะแล้วก็บ้วนปาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไฮโดรเจน
ค่ะ
ที่
ค่ะ
หมอฟันใช้ ผสม
อ่าค่ะ
1:3 นะคะ หรือจะใช้พาวนี้สเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
สำคัญคือมือต้องให้สะอาด
ค่ะอัน
แต่ก็ทำเนี่ยทุกคนเขาจะใส่ถุงมือ
อืมค่ะ
แล้วปิดแมสสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อืม
แมสแล้วก็ควรจะสวมหมวก
อืมค่ะ นะคะ
เหมือนกับ กันทั้งหมดแล้วก็เสื้อคลุมนะฮะซึ่งเสื้อคลุมตัวนี้เวลานั่นก็คือถอดออกแล้วออกไปข้างนอกแต่เวลาเข้ามาคือใส่ตัวนี้คลุม คือทุกอย่างเนี้ยจะต้องสะอาดหมดหรืออาบน้ำก่อนที่จะเริ่มทำงาน
อืม
นะเพราะเขาออกไปข้างนอกเนี่ย
อ่าโอเคเยี่ยมเลย
เขาสำคัญแล้ว
มันก็อาจจะมีเชื้อละ
คือกระเป๋าทั้งหมดรองเท้าต้องฉีดฆ่าเชื้อหมดค่ะ เพราะเวลาถ้าออกมาจากข้างนอกแล้วเข้ามาข้างในเนี่ยทุกคนต้องพ่นฆ่าเชื้อหมดค่ะนี่สำคัญมากที่สุดแล้วแต่งหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้ถุงมือกัน
อืม อืม
แต่บางคนไม่ชอบถุงมือ
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้
อืมแต่ความจริงมันก็ต้องปรับแล้วพี่มันเป็น new normal เนอะอ่ะและอันนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมมันเป็น
มันต้องใช้ แล้ว
new normal ค่ะ
เสร็จแล้วทิ้งเลยนะฮะแล้วก็แปรงเนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องมีเอาไว้คนอย่างละ3เซตแปรงผมก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่กรรไกรเหมือนกันมีเอาไว้3เซตแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
บาร์บีไซด์ก็คือฆ่าเชื้อเขาจะมีเครื่องฆ่าเชื้อประจำตัว
ค่ะ
ซึ่งเสียบตรงไหน
ค่ะ
มีน้ำแล้วก็เอามาแช่ฆ่าเชื้อ
อ่าใช่ค่ะ
น้ำยาฆ่า
อันนั้น
แต่ทีนี้ ในประเทศไทยเราเนี่ยเงินก็ไม่มีมากเท่าไหร่ก็ใช้เดตตอก็ได้ค่ะเดตตอผสมน้ำก็ได้
อืม อืม
นะฮะสำหรับคนที่มีเงิน
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าใช้
ค่ะหรือไม่ก็คือ
แล้ว นะฮะ
UVC ได้ไหมพี่ UVC ได้ไหม UVC ได้ไหม
ก็ได้ แล้วพี่เชื่อในแอลกอฮอล์มากกว่าค่ะ
อ๋อโอเคนะคะค่ะ
ฝรั่ง จะ
โอเคเยี่ยมเลย
เนี่ยเขาจะพกเวลาไปออกงานใหญ่พวกงานอีเวนต์หรืองานอะไร
ค่ะ
ฝรั่งเขาจะพกเป็นทุกอย่างแบบเข้า UVC หมดก่อนที่จะทำแต่ในขณะเดียวกันเขามีทั้งหมดอ่ะ3เซต
อืม
แปรงทั้งหมดเนี่ยยังมีแปรงทั้งหมด10อันคุณต้องมีอีก 3
อืม อืม อืม
ที่เหมือนกันเข้าใจไหมฮะ
เออค่ะเข้าใจเลย
คือเอเสร็จปั๊บไปเลย
ค่ะ
นะฮะไปทำความสะอาดเลยนะฮะให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเครื่องทำความสะอาดแปรงนะฮะเป็นเครื่องแล้วก็ปั่น
ค่ะ
แล้วมีแอลกอฮอล์
อืม
ขาย
อืม
ทั่วไป
ค่ะ
ไม่มีตอนนี้ไม่ได้โชว์นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ใช้
ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดสมมุติว่านะคะ MC พิธีกรนะคะผู้อ่านข่าวนะคะถ้าคุณมีเซตของคุณไปด้วยเนี่ยคุณก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ต้อง
นะคะ
test ทุกๆนะคะคุณเอื้อนคือไม่ใช่ว่า test เมื่อวานแล้วมาไม่ได้
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะ
เพราะฉะนั้น
ต้องนั่ง test ก่อนเลยคุณต้องมีเวลาอย่างน้อยๆมาถึงที่สตูดิโอ1 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะทำ test อันนี้ค่ะนี่ของพี่ขึ้นแล้วเห็นไหมคะของพี่ไม่เป็นขีดเดียว
ค่ะ โอเคเยี่ยมเลยนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันนะคะได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะคะกราบขอบพระคุณพี่ป๊อกมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังเลยนะคะ Make up Artist ทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องทราบเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะชุด Make up แต่งหน้าก็ต้องมีเตรียมไว้3เซตนะคะในเรื่องของชุดแปรงทำผมก็ต้องเตรียมไว้3เซตเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องทำการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อและฆ่าเชื้อนะคะศิลปินดารานักร้องดีเจพิธีกรนักอ่านข่าวนะคะคุณจำเป็นจะต้องมีแปรงนะคะเซตเมคอัพของคุณเองนะคะแล้วคุณก็ต้องทำความสะอาดล้างทุกวันล้างทุกวันล้างทุกวันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะคุณอาจจะไม่มีเชื้อพรุ่งนี้นะคะคุณอาจจะมีเชื้อนะคะมะรืนนี้คุณก็ไม่รู้เมื่อวานนี้คุณมีเชื้อเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำความสะอาดและล้างทุกวันทุกวันนะคะและพี่ป๊อกบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะนี่คือ UVC นะคะในการฆ่าแสงแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะอันเล็กๆพกพาไปสะดวกนะคะในกระเป๋า Makeup Artist นะคะแล้วก็นะคะในกระเป๋า ในเรื่องของการทำผมเนี่ยทุกอย่างใส่ได้นะคะในทีเดียวราคาถูกมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมผู้ฟังเอาไปใช้ได้นะคะส่วนตัวเอาไปใช้ได้นะคะในกระเป๋าในกล่องที่กำกับข้าวที่ซื้อมาใช้ได้หมดเลยทีเดียวนะคะให้ราคาพิเศษสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะราคาเขาขายกันนะคะ750 บาทนะคะสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ650 บาทส่งถึงบ้านให้เป็นของขวัญในวันนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ